สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตกันเช่นเคยนะครับ สำหรับ เรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของหนังกลางแปลง จอแรกของเมืองไทยนะครับ ที่มีผู้หญิงเป็นคน เปิดเพลงนะครับ ซึ่งลีลาการเปิดเพลง เมื่อคลิป ไตเติ้ลที่ทางช่องของเราได้นำมาลงก็ ถือว่าเปิดเพลงได้มันสะใจ สายโหดทีเดียวนะครับ แล้วก็ทางผมเองก็ได้ดูไลฟ์สด ในกลุ่มหนังกลางแปลงต่างๆ ที่ได้ ไลฟ์สดไว้ก็ มันมากเลยนะครับสำหรับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอขอบคุณ ทางกลุ่ม Facebook 3 กลุ่มนี้นะครับ ที่ผมได้นำ ภาพประกอบบางส่วนแล้วก็คลิปไลฟ์สดนะครับ มาตัดต่อเป็นคลิปเรื่องราวในวันนี้นะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนรักหนังกลางแปลงนะครับ ต่อมาก็คือครอบครัวคนรักหนังกลางแปลง แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับ พลพรรครักเครื่องเสียงคอหนังข้างวัดนะครับ ซึ่งทางช่องก็ขอขอบคุณทั้ง 3 กลุ่มมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับโก๊บิวภาพยนตร์หรือโก้บิวภาพยนตร์ นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แฟนๆที่อยู่ในเขตนั้นก็คงจะได้สัมผัสกับผู้หญิงคนนี้ บ่อยครั้งนะครับในงานวัดต่างๆนะครับ ซึ่งเธอก็จะมาเปิดเพลง ให้ FC หนังกลางแปลงทุกคนได้ชมได้สัมผัสกันมาแล้วนะครับ ซึ่งฝีไม้ลายมือนั้นทางผมก็ได้ดูในไลฟ์สด มาบ้างแล้วก็จัดว่าเปิดเพลงได้โหดมันสะใจดีจริงๆนะครับสำหรับคอหนังกลางแปลงทุกท่าน ไม่ควรที่จะพลาดได้ชมสักครั้งหนึ่งนะครับ และก็ในหน้างานนะครับ ในปีนี้มีงานอะไรก็ อยากจะ หาหนังไปสมโภชในงานของท่านนะครับ ท่านที่อยู่ในเขตกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ก็โทรไปสอบถามได้เลยนะครับ ที่โก๊บิวภาพยนตร์หรือโก้บิวภาพยนตร์นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปเรื่องราวผู้หญิงคนแรก ของเมืองไทยนะครับ ที่มา เปิดเพลงหน่วยหนังกลางแปลงในวันนี้ก็คงจะขอจบ คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็อย่าลืม กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ